ครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ก็คลิปนี้ผมก็จะมา โปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นะครับ ก็อันนี้เป็นเซิร์ฟที่เวอร์ชัน 1.7.2 เซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ เซิร์ฟนี้เปิดได้มาแล้ว 3 วัน 3 วันครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา เปิดโปรโมทกันเลยนะครับ เซิร์ฟเปิดใหม่แต่ว่าคนดูคนเล่น เยอะมากครับ IP เดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิปนะครับ ชื่อเซิร์ฟชื่อว่า mc-greenland นะครับ ตรงนี้เป็นบ้านของผมเอง ผมพาไปบ้านก่อนนะ ให้ไป spawn ก่อนนะ นี่ครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นเติมเงิน1คูณ2ครับ ก็ประมาณนี้เลย ครับ ประมาณนี้เลยนะ ถึงวันที่ 17 นะครับ เดินไปข้างหน้าจะเป็น shop เป็น shop นะครับ จะเป็น shop นี่ตรงนี้ก็เป็นที่ ขายของอะไรต่างๆครับ ก็ถ้ามีเสียงเรารบกวนก็ขออภัยด้วยนะ นี่เป็นของบอก 1,000 ครับ นี่ก็เอาไปขายของอะไรต่างๆได้ นะครับ ไอ้นี่ก็เป็น ปั๊บสเตเดียม น่าจะเป็นแบบ PVP เขียนนี้เป็น PVP ตาผมไม่ตก ครับ PVP ไม่สามารถบินได้ ไอ้นี่เขียนนี้ PVP ของตก อ้าว โอเค ตัด นี่ โอเคครับ บัฟสเตเดียมนะ อันนี้เป็น นี่คืออะไรไม่รู้ อ๋อ เป็นวาร์ปนะครับ สร้างบ้าน อะไรต่างๆครับ สร้างตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ นี่เป็นพักผ่อนที่จุดนี้เท่านั้น คือน่าจะ AFK ครับ นี่อีเวนต์จะตัดจัด ตาม แล้วแต่แอดจะตัดนะครับ นี่เป็น donate เนี่ยซื้อของอะไรต่างๆที่นี่ ซื้อได้จากเว็บ นี่ก็เป็น Enchant ก็ไปรับของฟรี แล้วก็มา Enchant นี่รับทุกชั่วโมงครับ ผมก็ Enchant ไปหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นไอเทมฟรี มารับไอเทมฟรีได้ที่นี่นะ ของเพียบเลยนะครับ มารับกันได้ อันนี้เป็น miner ก็โลกุแรกครับ สามารถใช้เอ็กเลได้ที่ miner นี่เป็น ก็ตีมอนนะครับ อันนี้เป็นโรงพยาบาล ร้านขายยานั่นเองครับ ขายยา ตัวนี้เป็นปั๊บอ๋อแล้วนะครับ นี่สปา ตัวนี้มารับของออนไลน์ ตัวนี้ก็เป็นยศฟรีทุก3 เดือน บินฟรี1 วัน นี่ก็รับของพวกนี้นะครับ รับไปเลย นี่ก็มารับฟรีนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันแอดมีเจตนาอะไรถึงได้ทำแบบนี้ น่าจะแบบเปิดแล้วมันให้รับหมดเลยทีเดียวนะครับ ทำไว้เพื่อนู่น เพื่อเพิ่มปริมาณกล่อง ตรงนี้รับของฟรี ตรงนู้นเป็น quest แบบ quest แบบกากๆง่ายๆนะ ตรงนี้เนี่ยปีกเนี่ย แบบเอาไปใส่ในกรอบรูป นี่มันตกปลา นะ ทำไมมันเลื่อนเร็วผิดปกติเนี่ย ไอ้3อย่างนี้กำลังจะมานะ ยังไม่มาเลย ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันจันทร์นะครับ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ผมไม่อยู่นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ